เย็นนี้กินอะไรเนี่ยไม่กินข้าว Papa ทำให้กินอ่ะ
Mhm.
โอ้โหเขาวันนี้ได้อะไรนะ ขนมปังเป็นท่อนมาโอ้โหไหนดูหน้าดิงนี้ ขนมปังเป็นท่อนมา แต่เข้าไปหนีบกับชีสก๊าซนะคะ
Hm?
เขาบอกวันนี้ไม่ต้องทำอาหารเย็นเมื่อกลางวันกินเตี๋ยวกันแล้วเนาะ เย
Mhm. Da habe ich doch gesagt, danke, Papa.
้ เขาบอกขอบคุณแล้วไง
Mhm.
ยายจ๋าก็ไม่ได้ทำอาหารเย็นนะคะวันนี้ จริงๆแล้วดี normaal moet 's morgens zijn นะต้องเป็นอาหารเช้าอ่ะ
Ah, ah, no, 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 no.
<laughs> กินได้ทุกเวลา เน่มาไม่เอา
Ah, ah, กินเลย
เน่แซ่บปะโอ้ยย้อยแล้วอร่อยไหม อร่อยเหมือนกินข้าวไหม
อ่ะ
มักซิมว่าข้าวอร่อยกว่าไหม
ร้อน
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 แล้วป้าป้า
ร้อนเอ้ย
ทำกินกันเองว่างั้นบอกไม่ต้องทำอาหารฉันมีขนมปังทอดมา อ่ะ สบายไปนะคะง่ายๆบ้านนี้ เมื่อกลางวันชามก๋วยเตี๋ยวคนละชามกันแล้วเนาะ2 วัน โอ้ป้าป้ามักโซเล็กเขาบอกป้าป้าทำอร่อยมาม่าไม่ต้องอาหารนะ
<laughs>
เอาเปื้อนจนได้โอ้ย
Okay.